ยุคของกลียุค ยุคของกลียุคนี่จะเป็นยุคหลัง สมัยพระพุทธศาสนาครบ 5,000 ปีนะพระพุทธศาสนาของเราจะครบ 5,000 ปีนี่จะเข้าสู่กลียุคกลียุคนี่จะมีอายุร่วมเป็นหมื่นหมื่นปีนะจนกว่าจะถึงยุคพระศรีอริยเมตไตร กลียุคนี่เกิดจากมนุษย์หมดศีลธรรมนะมนุษย์ศีลธรรมของเรานี่จะหมดเริ่มน้อยลงน้อยลงนะจากคนทำทานรักษาศีลภาวนาคนภาวนานี่จะหายไปนะจะเหลือคนทำทานรักษาศีลแล้วก็พอเวลาผ่านไปนี่คนรักษาศีลก็จะหายไปนะเหลือแต่คนทำทานพออยู่ในยุคกาลียุคนี่คนทำทานก็จะหายไปจะอยู่ในยุคที่ไม่มีคนรู้จักการกระทำบุญนะเป็นกิริยาบุญนะข้าวปลาอาหารหรือว่าน้ำเนี่ยก็จะ เจริญได้ยากนะเพราะว่าเป็นยุคที่คนไม่มีศีลไม่มีธรรมอะไรก็จะเกิดขึ้นได้ยากคนก็จะฆ่าฟันกันเองเพื่อแย่งข้าวแย่งน้ำแค่นั้นคนก็จะแย่งข้าวแย่งน้ำกันเพื่อฆ่าฟันกันได้นะคนจะอายุน้อยนะช่วงกลียุคนี้อายุประมาณ10ปีนะคนจะตัวเล็กเกิดมาประมาณ10ปีแล้วก็ตายนะใช้ชีวิตโดยการแย่งข้าวแย่งน้ำประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้น มันสิ่งเหล่านี้มันคือกิเลสในหัวจิตหัวใจนะสิ่งที่เราคำว่าศีลธรรมลดลงนี่คือกิเลสกำลังหนานะกิเลสสำหรับอาตมาอุปมาเป็นเหมือนโรตีสายไหมนะหัวจิตหัวใจของเราเนี่ยเป็นเหมือนดังแก่นนะแก่นของโรตีแต่สายไหมของโรตีที่หนานี่คือกิเลสของคนที่มาจากความโลภความโกรธความหลงตัวความหลงที่มาจากอวิชชาที่มันไม่รู้ว่าความโกรธคืออะไรความโลภคืออะไรนะตัวความหลงนี่แหละที่เราจะมาฟอกนะเพราะฉะนั้นทำอย่างไรเวลาเราใช้ชีวิตในเพศฆราวาสก็แล้วแต่ในเพศพระสงฆ์ก็แล้วแต่นะแม้แต่เพศนักบวชนะการฆ่าฟันกิเลสนี่ต้องมีสตินะ การใช้ชีวิตของเราเนี่ยหนึ่งให้มีศรัทธานะที่บอกตลอดคือให้มีศรัทธาคือศรัทธาในพระศาสนาพุทธศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะศรัทธาแล้วก็สุตตะนะคือให้มีการอ่านการฟังฟังอะไรที่เป็นกุศลฟังอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีนะรู้จักการทำทานรักษาศีลและรู้จักการภาวนาการภาวนานี่แหละที่จะทำให้เรานะมีปัญญาในการใช้ชีวิตนะปัญญาในการใช้ชีวิตคือ อย่าง5อย่างนี่คือมีศรัทธามีสุตตะมีจาคะการทำทานมีการรักษาศีลและมีการภาวนาการภาวนานี่คือการใช้ชีวิตประจำวันนะการใช้ชีวิตประจำวันนี่เราต้องมีตัวสติตัวสมาธิและตัวปัญญาสตินี่เปรียบเสมือนโล่นะคนเรานี่เป็นกรรมฐานหรือภาวนาทุกวันล้วนแล้วทุกวินาทีล้วนแล้วแต่เป็นกรรมฐานนะกรรมฐานแปลว่าการงานที่ตั้งฐานของการงานที่ตั้งที่เรากระทำอยู่นะอย่างเช่นนักดนตรีก็เล่นดนตรีมีสมาธิอยู่กับ เสียงดนตรีที่ตัวเองเล่นนะอย่างเช่นนักวาดรูปเราก็วาดรูปมีสมาธิอยู่กับรูปวาดที่เรากระทำนะอย่างเช่นหมอตำรวจก็มีหน้าที่อยู่กับสิ่งที่ตัวเองกระทำนะนั่นคือเขาเรียกว่ากรรมฐานเช่นกันเพราะตัวกรรมฐานเนี่ยประกอบไปด้วย3ตัว3อย่างนะคือสติสมาธิและปัญญาตัวสตินี่เปรียบเสมือนโล่นะสตินี่คือเรามีจิตระลึกรู้นะสติสัมปชัญญะแปลว่าสติระลึกรู้ความระลึกได้นะตัวระลึกรู้นี่คือเราจะรู้ทุกๆวินาทีว่าเรากินยืนเดินนั่งนอนหายใจอยู่ทำอะไรอยู่เกี่ยวกับการงานนั้นๆนะนี่คือตัวสตินะตัวสมาธินี่เปรียบเสมือนตัวสมาธินี่คือจิตของเราจดจ่ออยู่กับหน้าที่การงานนั้นๆจนเกิดสมาธินะถ้าเป็นหมอผ่าตัดนี่ก็ผ่าตัดจนมือไม่สั่นอะไรประมาณนั้นนะคือการมีสมาธินะตัวปัญญานี่เปรียบเสมือนความรู้ต่างๆนะจะให้ตำรวจไปผ่าตัดก็ไม่ได้นะตำรวจก็ไม่มีความรู้ในการผ่าตัดนะจะให้หมอไปตัดสินคดีก็ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นความรู้นี่คือการสะสมมรรคสะสมปัญญาต่างๆเกี่ยวกับอาชีพแล้วก็จริตของแต่ละคนนะตัวสติสมาธิปัญญานี่แหละที่ทำให้เราคิดพิจารณานะอยู่ทุกๆวินาทีว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจ เราโดนอะไรที่เป็นทุกข์นะเมื่อไรที่คือทุกข์นี่เราจะเจออริยสัจสี่นะตัวอริยสัจสี่นี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคทุกข์มาจากไหนมาจากตาหูจมูกลิ้นกายหรือใจนะบางทีเห็นสิ่งอะไรที่น่ากลัวขับรถไปเห็นอุบัติเหตุแบบนี้เห็นสิ่งที่น่าสลดสังเวชก็เกิดความทุกข์นะเขาเรียกว่าทุกข์ทางตานะตาเห็นรูปเกิดความทุกข์หูได้ยินเสียงบางทีมีคนด่ามีคนนินทามีคนด่าทอนะนี่คือเสียงที่ทำให้เกิดทุกข์นะจมูกได้กลิ่นได้กลิ่นเหม็นลิ้นรับรสไม่อร่อยกายสัมผัสความเจ็บนะของพวกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นความทุกข์นะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปค้นหาว่าความทุกข์ล้วนแล้วแต่มาจากไหนนะ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่ถ้าทำให้เกิดทุกข์นั่นคือบุญกับบาปที่เราสะสมมานะถ้าเราพิจารณาแล้วว่าอ๋อไอ้บุญบาปที่ตามเรามาทั้งสิ้นนะไอ้พวกที่เราท่องว่าเรามีกรรมเป็นของของตนเรามีกรรมเป็นของของตนคือเรามีกรรมดีและเรามีกรรมชั่วเป็นของตัวเองเราเกิดมาเรามีทั้งน้ำใสและน้ำโคลนนะเรามีกรรมเป็นผู้ให้ผลนี่คือน้ำโคลนนี่แหละที่จะมาทำให้เราเนี่ยตัวเลอะนะจากชาติภพชาติที่เราแล้วที่เราติดมาเรามีกรรมเป็นแดนเกิดคือเราสามารถเลือกได้ว่า1 วินาทีข้างหน้าเนี่ยเราจะทำบุญหรือทำบาปนะถ้าทำบุญก็ทำกายวาจาใจที่เป็นกุศลเขาเรียกกุศลกรรมบท10นะถ้าทำบาปก็ทำเป็นน้ำโคลนนะก็ทำเป็นอกุศลกรรมบท10นี่นะเขาเรียกว่าบุญบาปมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามคำว่ากรรมเป็นผู้ติดตามนี่คือบุญบาปที่ทำให้เราทั้งสุขและก็ที่ทำให้เราทุกข์ล้วนแล้วแต่มาจากวิบากกรรมที่เราสะสมมาหลายภพหลายชาตินะวิบากกรรมที่สะสมมาหลายภพหลายชาติเนี่ยเขาเรียกว่าขี้โคลนกับน้ำใส นะเราคนเราเกิดมาเราจะมีน้ำใสมากกว่าหรือมีขี้โคลนมากกว่าเราล้วนแล้วแต่พิจารณานะถ้าขี้โคลนเปรียบเสมือนวิบากกรรมที่มาทำให้เราทุกข์เพราะฉะนั้นเมื่อไรที่เราทุกข์ให้เราคิดว่าภพภูมิของเรากำลังปรับขึ้นสูงไปสู่ภพภูมิที่ดีนะล้วนแล้วแต่เป็นวิบากกรรมคือมีคนมาขอกรรมเราเอามีคนมาเอาขี้เป็ดขี้ไก่ขี้โคลนขี้หมูขี้หมาของเราออกไปเพื่อที่จะมาล้างให้ใจหรือตัวของเราเนี่ยสะอาดมีแต่น้ำใส นะเพราะฉะนั้นเมื่อไรที่ทุกข์เมื่อไรที่มีแต่เจอแต่กรรมนะให้คิดว่าน้ำโคลนของเราเนี่ยแหละกำลังจะหมดจากใจของเรานะ ถ้า อุปมาถ้า เกิดมีคนเสียชีวิตขึ้นมาก็ให้คิดขึ้นว่าถ้าคนเสียชีวิตเกิดเสียชีวิตในกายวาจาใจที่เป็นกุศลนะก็คิดซะว่า ภพภูมิของเขากำลังย้ายบ้านนะเปลี่ยนจากภพภูมิมนุษย์ไปเป็นเทวดาไปเป็นพรหมถ้าเป็นพระก็เป็นพระนิพพานแบบนั้นนะท่านไม่ต้องถือธาตุสี่ขันธ์ห้าไม่ต้องทรมานไม่ต้องตื่นมาปัสสาวะอุจจาระหรือเดินบิณฑบาตไปฉันนะไม่ต้องเกิดความทุกข์แบบนั้นเขาเรียกว่าทุกขเวทนาในขันธ์ห้านะ เพราะฉะนั้นทำอย่างไรถ้าเราจะเกิดความทุกข์กายทุกข์ใจภาวนาอย่างไรให้เกิดปัญญานะเพราะฉะนั้นต้องมีสตินะพิจารณาว่าเราล้วนแล้วถ้าเราพิจารณาได้ว่าเราล้วนแล้วแต่เป็นธาตุสี่จริงๆนะคนเรามีแค่ขันธ์ห้าแค่นี้นะ พระเนี่ยสอนให้นิพพานเฉพาะดับขันธ์ห้าดับขันธ์ห้าได้ก็คือเป็นพระอรหันต์หรือเป็นพระนิพพานนะเพราะฉะนั้นการดับขันธ์ห้านี่มีรูปอยู่ข้างหน้านะเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่คือตัวทางนามทั้งสี่รูปนี่คือธาตุทั้งสี่เฉยๆนะคนเราเป็นแค่ดินน้ำไฟลมนะเมื่อเผาไปแล้วนี่กลายเป็นดินทั้งสิ้นผมตอนนี้ก็เรียกว่าผมเผาไปแล้วกลายเป็นดินแขนตอนนี้ว่าเรียกว่าแขนเผาไปแล้วก็กลายเป็นดินกลายเป็นขี้เถ้านะเสื้อผ้าพวกนี้แม้แต่เสาศาลาอาคารเมื่อเวลาผ่านไป500ปี 1,000 ปีก็กลายเป็นเศษดินทั้งสิ้นนะของพวกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นธาตุสี่ทั้งสิ้นเป็นสมบัติของโลกนะ ลมน้ำไฟก็ล้วนแล้วแต่เป็นสมบัติของธาตุโลกทั้งสิ้นน้ำก็น้ำที่เรากินลมที่เราหายใจไฟก็อุณหภูมิที่เรา เผาผลาญอยู่ทุกวันนะนี่เขาเรียกว่าธาตุสี่และที่เหลือคือนามทั้งสี่ไอ้นามทั้งสี่นี่คือตัวอารมณ์สุขทุกข์นะตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยทำอะไรแล้วเป็นทุกข์บางทีนึกแล้ว นึกถึงอดีตนึกถึงอนาคตแล้วมันทุกข์บางทีนึกถึงคนในครอบครัวบางทีคิดถึงบ้านคิดถึงญาติอะไรแบบนี้แล้วมันทุกข์นะเขาเรียกว่าสัญญาทั้งสิ้นของพวกนี้เราต้องมาลบนะเพราะฉะนั้นการภาวนานี่มันจะทำให้เราเข้าถึงสัจจะคือสัจธรรมนะเข้าถึงแก่นแท้ของธรรมว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นอนัตตานะไม่มีอะไรเป็นของของเราแม้แต่เงินทองข้าวของเครื่องใช้บ้านรถแม้แต่พ่อแม่ครอบครัวนะแม้แต่ตัวของเราเองนะมันคือการภาวนาใช้ปัญญาทั้งสิ้นเมื่อไหร่ที่เราเกิดปัญญาทางตาหูจมูกลิ้นกายหรือใจเนี่ยสะสมมรรคสะสมปัญญาเนี่ยเราจะเกิดการพิจารณาเพื่อให้พิจารณาจนแยบคายนะจนกว่ามันจะพิจารณาได้ว่าอ๋อไอ้ขันธ์ทั้งห้าไอ้หลอดไฟห้าดวงเนี่ยไอ้ตัวที่มันติดอยู่ในเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไอ้ตัวเราใดที่มันเป็นอารมณ์ความจำนะที่เราต้องมาลบ ลบเพื่อให้มันอยู่ในตัวมัชฌิมานะมัชฌิมานี่คือเราจะมีทั้งน้ำโคลนเรียนรู้ทั้งน้ำโคลนเรียนรู้ทั้งน้ำใสนะเพื่อให้ใจของเราเนี่ยไม่มีน้ำนะเป็นใจที่ว่างเปล่านะเมื่อใจของเราว่างเปล่าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นจิตที่เป็นน้ำมันนะน้ำมันนี่จะเป็นจิตที่ไม่ยึดติดกับน้ำเปล่าไม่ยึดติดกับน้ำอะไรเลยนะ อย่าเป็นจิตน้ำใสที่ยึดติดกับน้ำนมนะมันจะผสมไปกับความทุกข์ความสุขนั่นคือติดกับเรื่องทางโลกนะ เพราะฉะนั้นจิตที่อยู่ในโลกธรรมนะควรให้มีธรรมนะจิตของเราเป็นหนังดวงจิตเป็นเก้าอี้นะเราจะมีสีขาวกับสีดำมานั่งบนเก้าอี้ตลอดนะเพราะฉะนั้นก็แยกแยะจิตใจให้ตัวผู้รู้เนี่ยไม่ต้องไปนั่งบนจิตนะจิตของเราก็คือเก้าอี้นะผู้รู้เนี่ยเรามาดูจิตนะจิตของเราเป็นเก้าอี้เก้าอี้ของเราเนี่ยมันดูขันธ์ห้านะขันธ์ทั้งห้านี่เป็นเสมือนไอ้ตัวสีขาวสีดำนั้นหลอดไฟสีขาวสีดำถ้าเป็นสังขารธรรมคือเป็นสังขารสีขาวถ้าเป็นสังขารกิเลสคือความคิดที่เป็นบาปความคิดที่เป็นอกุศลคือความก็เป็นหลอดไฟสีดำนะหลอดไฟสีขาวกับหลอดไฟสีดำมันมานั่งอยู่บนเก้าอี้แบบนี้เพราะฉะนั้นทำให้ ปัญญาของเราเนี่ยให้ดูว่าเก้าอี้ตัวนี้เป็นแค่ดวงจิตนะดวงจิตเวลาจิตส่งออกนอกเราก็จะเห็นนะเป็นเหมือนเราแยกร่างนะเป็นเหมือนนินจาอะไรประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นดวงจิตที่แยกร่างเนี่ยเวลาเราหลับตาหรือเราลืมตานะให้เราคิดพิจารณาว่าอ๋อพวกกิเลสพวกความฟุ้งซ่านไม่ว่าจะเป็นความจริงไม่ว่าจะเป็น ความฟุ้งซ่านที่ยังไม่เกิดขึ้นความปลอมอะไรแบบนี้นะก็มันก็เป็นแค่ร่างแยกของเราทั้งสิ้นนะในหัวจิตหัวใจเพราะฉะนั้นจิตใจของเราที่เที่ยงจิตใจของเราที่เขาเรียกมโนมเศรษฐามโนมยานะมี ใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้านะทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจนะเพราะฉะนั้นเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจเนี่ยเราจะเห็น ความเที่ยงของตรงกลางนะคือจิตที่ไม่ยึดไม่ถือต่อตาหูจมูกลิ้นกายใจทางอายตนะนะ ไม่ว่าจะเป็นเวทนานะ แม้แต่สังขารก็มองให้เป็นไตรลักษณ์ทั้งสิ้นนะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะสังขารธรรมหรือสังขารกิเลสล้วนแล้วแต่เป็นไตรลักษณ์ทั้งสิ้นมันคือการเกิดดับทั้งสิ้นนะไม่ว่าจะผ่านทางอายตนะทางวิญญาณหรือทางสังขารนะเพราะฉะนั้นก็มัน มีศรัทธานะมีสุตตะมีจาคะรักษาศีลแล้วก็มีปัญญานะ มีพระรัตนตรัยอยู่ในหัวจิตหัวใจทุกๆท่านนะสาธุ